สวัสดีจ้ามื้อนี้จะพามาตำหมูยอหอยแครงกินเนาะค่ะพี่น้องคะ หมูยอเฮาลวกเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะหอยแครงแกะแล้วจ้ะอันนี้เส้นมะละกอค่ะถั่วฝักยาวค่ะ พริกกับกระเทียมจ้ะ อันนี้เป็นน้ำตาลปี๊บค่ะผงชูรสค่ะ น้ำปลาจ้ะ น้ำปลาร้าจ้ะ แต่ก่อนอื่นก็ตำพริกก่อนเนาะค่ะ ใส่ผงชูรสลงไปสักหน่อยค่ะเพื่อบ่ให้มันกระเด็นเนาะค่ะ อยากกินแบบจวดๆแบบพี่น้อง ใส่น้ำตาลลงไปเลยจ้ะ เอาเปรี้ยวหวานเนาะค่ะ
ตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บลงไปแล้ว ผงชูรสจ้า น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาจ้า บักนาวบีบจ้า เอาออกเปรี้ยวหวานเนาะค่ะมื้อนี้ เก็บมาจากต้นใหม่ๆหอมหอมพี่น้องบักนาว บีบน้ำตาลก่อนเนาะค่ะ ลดให้น้ำตาลละลายจักหน่อย
ยั่ว
ยั่วๆให้เข้ากัน ใส่มะเขือเทศ ใส่ผักชีลาวลงไปด้วยจ้ะ คั่วให้เข้ากันเลยค่ะ ชิมมึงก่อนนะคะ โอเค เปรี้ยวหวานหอมพอดี เสร็จมะละกอลงไปด้วยค่ะกับถั่วฝักยาวจ้ะ ตามด้วยหมูยอจ้ะ หอยแครงค่ะ โอ้ยหนัง ฉ่ำๆเลย
ยั่วมาก
โอ้โห หอมบ่พี่น้องหอมบ่ เฮาปรุงได้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮาก็แค่เทนี่ลงไป พวกเครื่องที่เฮาสิต้องการสิใส่นะคะ คนสักหน่อย จ้ะ จวดเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บ นี่ค่ะ
ผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยกับเมนู
ตำหมูยอหอยแครงค่ะ
ตำหมูยอหอยแครง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกันนะพี่น้อง EP นี้กับพี่ไปทำนี้ครับผมพบกัน EP หน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า